คำโบราณเพิ่นว่าไว้ อย่ามาตีแถลงเว้าเอาเลามาจักดอกพี่น้องเอ้ย จักบ่ถึกข้อยอบ่ถึกบ้อง ให้กินข่าตางขิง โอะ มันสิเสียวดอกใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งไปหาของถือ มาฝากพี่ฝากน้องโอ้ผู้ใดเห็นนี่บ่ต้องสืบเลยพี่น้องเด้อราคานี่ซ้ำบูซ่ามาจากวัดพุ่นเด้อมื้อนี้โอ้เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับผมไปพ้อกับเจ้าของควายตามพ่อเลี้ยงมาครับผม เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมรบกวนแนะนำตัวนะครับชื่อว่าหยังก่อนครับผม
พ่อยบครับ
ชื่อพ่อยบครับผมบ้านหยังครับนี่
บ้านหนองกรุง
พ่อยบบ้านหนองกุงอำเภอ
ตำบลขนวนอำเภอหนองนาคำขอนแก่นครับ
ครับ อ๋ออยู่หนองนาค่ำขอนแก่นพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้สิพามาเบิงควายเป็นควายพามาติครับผม
ครับพามุลาครับ
เป็นมูล่ามาเนาะครับเนาะแต่ว่าสืบมานี่เรื่องราคาเด้อพี่น้องเด้อราคานี่บ่ต้องสืบอีหลีว่าผู้ใดได้ไปซัมบูซ่ามาจากวัดตอนนี้คือสิปล่อยเป็นโคมเป็นบ่ครับเนี่ยเป็นโคมสามเลยเห็นบ่ครับ
ครับ โคมสามครับโคมสามครับ
ชุดสามหัวใจเลย
สามหัวใจ
แม่มเดี๋ยวให้เบิ่งทีละตัวก่อนเฮ็ดจังไดเนาะสิได้เบิ่งทีละตัวคือจับไปจังซี่เลยติฮึ
ครับ
มีเอาบ่เป็นหยังกะสั่นเดี๋ยวสิไล่ทีละตัวให้พี่น้องเฮาได้ฟังโคมนี่ชุดนี่3ตัวนี่เอาราคาว่าไว้หลายปานใดครับนี่
85,000 บาทครับ
85,000แม่พี่น้องเป็นจังไดได้ฟังราคาแล้วพวกเจ้าโอ้งามปานนี้บ่ขินจักบาทพี่น้องขี่ใส่ศาสตร์หมอนแก้งก็สร้างตามได้นี่ครับโอ้ราคาแม่เนาะ
5,000 บาท
85,000 บาทเบอร์โทรศัพท์ครับผม ครับ ครับ
094-507-5986 ครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งรายละเอียดของควายบัดที่นี่ควายตัวนี้เป็นควายแม่นาง
แม่นางครับ
ครับเป็นลูกของตัวยุหัน
ลูกของแม่นี่ครับ
ลูกของแม่นี่ครับผมความสูงของแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
อีหลานี่130 บวกครับ
อีนี่130บวกพี่น้องเป็นควายตัวเมียได้พี่น้องเด้อหนึ่งคือได้เปรียบเราควายตัวเมียน่ะหนังหนาซาใหญ่เป็นควายพามามีมูลากับไทยพี่น้องเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผมขากะใหญ่นะครับผมเล็บกะเป็นเล็บกะล่าพร้อมอู้เล็บงามพี่น้องครับผมควายแม่นี่ครับผมมีขวัญตกสวงพร้อมพุ่นอ่ะโอ้บ่ธรรมดานะครับขวัญยุงเข้าแตกนะครับผมถือว่าสวยงามมากอ่างไงอ่ะควายหน่อยตัวนี้ครับ
ครับ
บัดที่นี่มาเบิ้งไทยพี่น้องครับผม เบิ้งไทยเงาหางกะใหญ่พี่น้องป๊าดเงาหางนี่บ่ต้องสืบถือว่าแม่นี่เป็นควายทรงลูกคักๆนี่เลยครับผมให้เบิ้งแม่นางแล้วจังสิพามาเบิ้งแม่น้อยพี่น้องสิหลงตกใจเลยล่ะพี่น้องครับผม เบิ้งเงาหางกะใหญ่พี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นควายสองสายเลือดเนาะครับเนาะเป็นควายพามามีมูลากับไทยเด้อพี่น้องเด้อครับผมแข้งขาดีลำโตยาวนะครับผมควายแม่นางนี่ตอนนี้แม่นางนี่อายุได้จักปีแล้วครับนี่
ปีกว่าๆแหละครับได้น่องแล้วครับ
อ๋อปีกว่าได้น้องมีน้องไส้เนาะครับเนาะ
น่องซ้ายครับ
ถือว่าเป็นน้องไส้พี่น้องมาเบิ้งควายหน่อยตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเบิ้งเป็นตัวผู้ครับผมเป็นลูกของผู้ใดก่อนครับนี่
เป็นร้านเก้าเจริญครับเพราะ
เป็นหลานเก่าเจริญป๊าดพี่น้องงามอีหลีควายหน่อยตัวนี้ผู้ใดได้ไปเด้อพี่น้องเด้อออกมาทางไทยตัวนี้ค่อนข้างที่จะ 100% เลยเนาะครับเนาะครับผมออกมาถือว่าคักแล้วนะครับเบิ้งไทยพี่น้องครับเบิ้งเงาหางเด้อพี่น้องเด้อควายหน่อยตัวนี้ครับผมโอ้อนาคตพอพันธุ์นี่บ่ธรรมดาเด้อนี่โอ้พวกเบิ้งหน้าพี่น้องเบิ้งหน้าเราเด้อเบิ้งข้อนะครับ เบิ้งข้อเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับผมโอ้เบิ้ง โอ้ควายน้อยตัวนี้บ่ธรรมดาพี่น้องครับผม บัดครับผมให้เบิ้งลูกก่อนสิไปเบิ้งแม่มันสิลักหนีพี่น้องครับผมให้เบิ้งความงามของควายน้อยตัวนี้ก่อนครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายทรงลูกนะครับผมโอ้บ่ธรรมดานะครับเบิ้งเรื่องขวัญเรื่องศาสตร์เรื่องขวัญเนี่ยครับผมแข้งขาดีลำโตดีแข้งขาดีพี่น้องควายตัวนี้ครับแม่นี่ถือว่าเป็นควายทรงลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาเราเปิดไว้ก็คือ
85,000 บาทครับ
85,000 บาทไหมพี่น้อง <laughs> ราคา 85,000 พี่น้องได้3ตัวเด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี่เอาเบิ้งด่านเห็นบ่ครับเบิ้งควายน้อยตัวนี้โอ้แต่หักอีหลีพี่น้องครับเรื่องราคาจังโทรมาต่อรองกันเอาเด้อครับเด้อครับผมเบอร์โทรศัพท์ของพ่อยบนะครับผม ครับ ครับ
094-507-5986 ครับ
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับผม
บ่ได้รับแต่ย่ำนอนรับเด้อพี่น้องเด้อครับผมบาทที่นี่มาเบิ่งผู้แม่บาทนี่เอาแม่นี่ก็เป็นควายพามาเอาเห็น
ครับ
มันมีน้ำ ติดอยู่ข้างหลังไหมครับ
สิเป็นสัตว์แล้วล่ะครับ
อ๋อเป็นสัตว์พร้อมที่จะผสมแล้วพี่น้องผู้ใดซื้อไปตอนนี้ก็คือไปหาพอดีๆมาทับเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม
พอยบจูงหันมาทางนี้จักหน่อยให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคักๆอันนี้เป็นควายสองสายเลือดพี่น้องครับเป็นมูลาผ้าไทยมา
ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือออกมาแข้งขาออกมาทางไทยหลายแล้วนะครับเบิ่งเขาเบิ่งหน้าเบิ่งตานะครับเบิ่งหูนะครับอัตลักษณ์ควายไทยมาแล้วเด้อพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนี่ถือว่าออกมาทางไทยหลายแล้วล่ะก็สั่นบ่ทรงลูกขนาดนี้ครับผมบัดที่นี่เบื้องเขาเนี่ยครับผมลักษณะเขาออกมาเป็นเขาขั้นชิ่งหรือไหมครับผมถือว่าเป็นเขางามอันดับ2ของเขาตกขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายแม่นี่ครับผมความสูงบัดนี้ครับผมพอยบว่าความสูงสูงหลายปานใดครับนี่
ประมาณ136ครับ
136ว่าซั่นพี่น้องครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งอ่างโอ้สะอ่อนตะวาลูกเป็นควายทรงลูกพี่น้องครับผมเป็นชุด3หัวใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดซื้อไปตอนนี้ราคา 85,000 บาทเนาะครับเนาะเป็นราคาเปิดหน้าคอกผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองกันเอาครับผมราคา
ครับ
85,000 ผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากเอาไปพัฒนาต่ออันนี้เป็นควาย มูล่าพาไทยมาโอ้ถือน้ำเข้าไปดำซ้ำกันกับขี้ท่านไฟพุ่นนี่พี่น้องครับผมเบิ้งขวัญแต่ละโตนะพี่น้องเบิ้งขวัญด้านหน้าครับเขาเรียกว่าขวัญ ทุ่นเข่าขวัญเท้านางจาเนี่ยพี่น้องครับผมถือว่าเป็นขวัญที่เป็นมงคลเด้อพี่น้องเด้อบอกศาสตร์พี่น้องไว้ขันพี่น้องไปพ่อไปหาซื้อควายขันพ่อควายมีขวัญอยู่ใต้ตาพี่น้องอย่าไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกว่าขวัญใต้ตาขวัญสีดาห้องไห้มันสิเป็นทุกข์เป็นโศกเป็น บ่ดีก็ต่อกับเจ้าของนะครับแต่ว่าควาย2ตัวนี่บ่มีพี่น้องสังเกตเบิ่งเลยถ้ามีอยู่ใต้ตาอย่าไปซื้ออันนี้ถือว่าอยู่ด้านหน้าเขาเรียกว่าขวัญทูลข้าวนะครับผมขวัญทูลเข่าขวัญเท้านางจาเบิ้งแข้งเบิ้งขาของพี่สาวกับบ่ธรรมดาพี่น้องครับสรุปราคาเด้อพี่น้องเด้อ ควายแม่นี่ครับผมเป็นชุด3หัวใจ
ครับ
นะครับพอยบเราปล่อยเป็นโค้ม3เลยพี่น้องครับแม่ผู้แม่กับเป็นสัตว์แล้วนะครับผมพร้อมที่จะทับแล้วกับความสูง
ครับผม ครับ
136ครับมีลูกติดมา2ตัว
ครับผม
ถือว่าผู้ใดซื้อไปตอนนี้ถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านวานแหได้ปลาไข่แล้วพี่น้องเอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมบุญสร้างตั้งแต่หลังแล้วพี่น้องเอ้ยครับผมหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮือนงามซื้อไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ เอามาสรุปรายละเอียดพี่น้องบัดนี้ควายตัวนี้เป็นควายมูล่าครับออกมาทางไทย เป็นควายสองสายเลือดเนาะพ่อยบเนาะ
ครับผม
ครับเป็นควายสองสายเลือดนะครับผมบัดที่นี่มีลูกติดมาสองตัว เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวใหญ่นี่เป็นตัวแม่
ครับ
ชุดสามหัวใจชุดนี้ปล่อยไว้ในราคา
85,000 บาท
85,000 บาทครับผมเบอร์โทรครับผม
ต่อรองได้ต่อรองได้ครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับผม ครับ
094-507-5986 ครับ
ครับผมเอาผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม อยากได้ให้โทรมาต่อรองเพราะว่าอันนี้เป็นราคาเปิดหน้าคอกเนาะครับเนาะครับมีหมองเอากันอยู่เอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับผม
ครับผม
เอาครับผมมาเบิ้งอีกโคมหนึ่งพี่น้องอุ้ยแม่นี่ก็บ่ธรรมดาลูกสะออนลูกกับหางเนาะครับเนาะเอ้ยบ่ธรรมดาเลยเบิ้งอ่างพี่น้องครับผม ลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
บัดที่นี่อยู่ในท้องตอนนี้ก็คือ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะลูกพึ่งน้อยอยู่ ลูกเป็นลูกผู้ใดก่อนครับผมเนี่ย
เป็นหลานเก่ากันครับพ่อเดียวกันนั่นแหละครับ
อ๋อเป็นหลานเก่าเจริญคือกันพี่น้องครับผม โอ้ลูกเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ตัวเมียครับลูกสาว
ลูกตัวเมียเนาะครับผู้ปากเป็นกับว่าตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่ความสูงของแม่นี่สูงหลายปานใดครับผม
333 34เนี่ยแหละครับ
ประมาณ134เนาะครับเนาะเพิ่นว่าตอนแรกเพิ่นเว้าสู้พ่อเลี้ยงภูเม็งฟังว่า134ให้รับประกัน133 แต่ว่าเป็นควายทรงลูกอีหลีพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเบื้องตานะครับผมเขาลักษณะเขาเป็นเขาตกขั้นซ้อนใหญ่พี่น้องครับหน้าสวยหน้าบายสีหน้ายกอกเป็ดดีควายตัวนี้ครับผมถือว่าเป็นควายทรงลูกเห็นลูกแล้วโอ้ยบ่อยากสืบเลยพี่น้องครับผมขนาดว่าเป็นหลานเก่าเนาะครับเนาะโอ้แข้งขาดีเป็นควายตัวใหญ่อยากฟังราคาครับบัดนี้ราคาว่าไว้หลายปานใดก็พอยบนี่
ครับผม ครับ ครับผม เปิดไว้ 39,500 บาทครับ
ฮะ เท่าไหร่ก่อนครับ
39,500 บาทครับ
แม่พี่น้องครับผมผู้ใดมือวันพาไปบัดไปว่าในซัมบูซ่ามาจากวัดอีหลีเด้อครับผม 39,500 บาทพี่น้องครับผม
ครับผม
ควายแม่นี่ 39,500 บาทมันมีอยู่ตีพี่น้องของถือปานนี้ไหมโอ้ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งย่ามีมักล้นคนไห้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้ควายแม่นี่นะครับตอนนี้สถานะคือท้องว่างเพราะว่าลูกพึ่งน้อยอยู่ลูกเป็นลูกตัวเมียอีกเป็นหลานเก่าเจริญนะครับผมแข้งขาดีพี่น้องครับควายตัวนี้ก็ถือว่าอ้างสำเภาเล่าปากคอได้เลยควายแม่นี่โอ้ถือว่าบ่ธรรมดานะครับผมอยากให้พี่น้องเบิ้งหางบัดนี้พาดหางแม่นะครับผมเป็นพวกครับ วันสีฮอดขี้ดินพี่น้องครับผมเป็นพวกตะกลางหางพี่ละครับผมหางงามนะครับหางโอ้แม่นี่บ่ธรรมดาครับผมได้ไปพอเดี๋ยวผู้แม่งสนใจแต่เรื่องราคาละพี่น้องเราเปิดเป็นตะฟังแห้งนะครับได้ฟังราคาเพราะอยากเตะขี่ใส่ง่วงพอนี้พี่น้องราคา 39,000 มาติครับ
500 บาทครับ
โอ้ 39,500 บาทพี่น้องครับผมให้โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อควายตัวนี้เป็นควายสายพัฒนาติครับผม
ครับผม
เป็นควายสายพัฒนาลูกตัวที่
ตัวที่สองครับ
สองเนาะครับเนาะ
ครับผม
หมายถึงว่าตัวที่สองสิไปอันนั้นลูกแรก
อันนี้ตัวที่สองครับเนี่ย
อันนั้นตัวที่สองอ๋อลูกที่สามสิไปเด้อพี่น้องเด้อครับควายแม่นี่ครับผมโอ้นี่แหละครับว่า
ครับ ครับผม
ควายบักเล่เถ่าหากยังบ่ถึงดินพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อนะครับกับอ่างใหญ่ๆนะครับอ่างใหญ่ๆหนาๆพี่น้องครับผมแต่ว่าเรื่องราคาให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับเพราะว่าราคาพอยบเราเปิดเป็นตะฟังราคาเปิดไว้คือ 39,500 บาทนะครับกับลูกก็เป็นลูกตัวเมียนะครับผมโอ้ผู้ใดได้ไปก็ถือว่า ถือว่าคุ้มแต่ว่าขันเว้าตามเกณฑ์ตอนนี้คือลูกกินนมอยู่
ครับ
อาจจะขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยเนาะพ่อยบเนาะ
ครับเป็นควายฝูงครับ
ครับอ๋อครับผมจะขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยผู้ใดซื้อไปเอาวิตามินเกลือแร่ PNP เด้อพี่น้องให้กินรับรองว่าโอ้จัก ขันอ้วนมานี่บ่ธรรมดาควายแม่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าสิเป็นตะเบิงเลยงามแห้งพี่น้องเรื่องเขาเรื่องหน้าเขาเปิดหน้าเขาใหญ่ดีดีครับตาเบิ่งแม่งกำบี้จับตานี่ถือว่าชัดเจนราคาไหมครับลูกก็เป็นลูกตัวเบี้ยราคาเปิดไว้ 39,500 บาท <laughs> ปาดบ่อยากเว้าหลายอยากอายเล็บเหลียงย่ำเจียวเข่าพี่น้องครับผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์พ่อยบอีกจักเทื่อนะครับผม
094ครับ
ครับ
507ครับ
ครับ
5986ครับ
ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายงามๆนะครับราคาถึงๆสิเอาพ่อยบมีหยังสิฝากครับพี่กับน้องเฮาครับผมฝากเลยครับ
ครับขันมักกะโทรมาครับมีหม่องเอากันอยู่ครับ
ครับผม ครับผมนี่บอกเอากันอยู่นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเอาจังซี่พี่น้องครับผมอย่าฟ้าว่าถืออย่าฟ้าว่าแพงเนาะครับเนาะให้โทรมาต่อรองมาคุยกันอีกเทื่อนึงนะครับควายอยู่บ้าน
ครับผม ครับ หนองกุง
หนองกุงอำเภอ
หนองนาคำครับ
หนองนาคำนะครับจังหวัดขอนแก่นเจ้าผู้ไทยร่ำรวยควายงามเมืองขอนแก่นนี่แหละพี่น้องครับผมให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับเบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหนึ่งผู้บางคนก็ว่าคือถือแท้สองบางคนก็ว่าแพงแท้อย่าให้ฟ้าเว้าพี่น้องให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับมาคุยกันเอามันมีหมองเอากันอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผมสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยบนะครับ
ครับ
ที่ให้มาเอาแบ่งควายงามให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ
นะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากเอาไปพัฒนาต่อให้โทรมาครับติดต่อพ่อยบบ่ได้ก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรเด้อผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ควายงามนะครับราคาถูกตัวละ 39,000 พี่น้อง 39,500 บาทนะครับควายแบบบักใหญ่หนึ่ง <laughs> บ่ธรรมดาครับเปิดราคาถือว่าเป็นตะฟังแห้งนะครับผมก็ฝากพี่น้องเฮานะครับให้โทรมาต่อรองกันเอานะครับผมมีหมองอยากเอากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่ผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจ่อยควายผอมให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับมีวิตามินเกลือแร่ PNP กระสอบละ360 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดมีควายงามอยากซื้ออยากขายบ่อยากเอาควายไปตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิไปเปิดราคาให้อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับพ่อเลี้ยงภูเม็งไปเบิดโทรมาเลยพี่น้องครับผมเบอร์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งกับเบอร์ 087-229-9337เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเลี้ยงควายดอนให้เป็นควายเขาค่ำเลี้ยงควายดำให้เป็นควายเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วให้ขายตัวละล้าน2 ล้านเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละ360 บาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 0872299337